รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
เชฟรอน เราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากว่า 60 ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงาน จากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันเชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เรามองเห็นความต้องการก่อนที่จะเกิดขึ้นเสมอ ปตท.จึงไม่หยุดที่จะจุดพลัง เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานแห่งอนาคต และคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อความสุขของคนไทย พลังที่ส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 อยู่กับดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ ช่วงนี้นี่ผัดกันมาค่ะ คุณกัญญาเลขวัฒนะนะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่เรามีแฟนคลับอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ติดภารกิจด้วยกัน โอ้สลับกันไปสลับกันมา แต่ว่ายังไงเราก็ต้องมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวพลังงานให้ ทุกๆคนนะที่ติดตามเราได้ฟังกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าข่าวพลังงานนี่เยอะแยะจริงๆนะคะวันนี้ก็มีเรื่องของภาพรวมการใช้น้ำมัน 5 เดือนแรกของปีนี้นะคะก็เพิ่มขึ้นนิดเดียว 0.4% นะคะแต่ยังไงก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดีนะคะ โดยคุณสราวุธแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเนี่ยก็พูดถึงภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมปี 2567 เนี่ยบอกว่าเฉลี่ยอยู่ที่ 157.13 ล้านลิตรต่อวันก็ ลดลงนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนร้อยละ 0.4% ซึ่ง มาดูรายกลุ่มกันดีกว่านะคะ การใช้น้ำมันกลุ่มเบนซิน เฉลี่ยอยู่ที่ 31.59 ล้านลิตรต่อวันก็ลดลงไป 1% ก็แบ่งเป็น แก๊สโซฮอล์ E85 นะลดลงมาอยู่ที่ 0.07 ล้านลิตรต่อวัน นี่แก๊สโซฮอล์ E85 นี่ก็เหลือน้อยน้อยมากๆเลยนะดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็น่าจะยกเลิกออกจากระบบได้โดยกลไกทางการตลาดเลยล่ะเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยใช้และสถานีบริการที่ให้บริการ E85 ก็น้อยลงเรื่อยๆแล้ว ส่วนน้ำมันเบนซินนะคะก็ลดลงมาเหมือนกันอยู่ที่ 0.42 ล้านลิตรต่อวัน อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มรถยนต์ราคาแพงเนาะที่ยังเติมอยู่นะคะ ที่ไม่สามารถใช้พวกแบบ แก๊สโซฮอล์อะไรสูตรต่างๆได้นะคะส่วนแก๊สโซฮอล์ E20 ก็ลดลงเหมือนกันนะลดลงมาอยู่ที่ 5.48 ล้านลิตรต่อวัน แก๊สโซฮอล์95 ก็ลดลงเหมือนกันนะคะอยู่ที่ 17.4 ล้านลิตรต่อวันมีเพิ่มขึ้นตัวเดียวนะคะในส่วนของกลุ่มเบนซินก็คือแก๊สโซฮอล์91 เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 7.83 ล้านลิตรต่อวัน ส่วนการใช้น้ำมันดีเซลนะคะเฉลี่ย 5 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 69.3 ล้านลิตรต่อวันอันนี้เพิ่มขึ้นนะคะดีเซลนะเบนซินน่ะลดลงนะคะแต่ว่าดีเซลเนี่ยเพิ่มขึ้น 3.2% นะคะ ก็แบ่งเป็นน้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดาปริมาณการใช้ก็เพิ่มขึ้น 3.2% มาอยู่ที่ 69.14 ล้านลิตรต่อวันส่วนน้ำมันดีเซลหมุนเร็ว B20 เนี่ยก็ลดลงมา 2.8% มาอยู่ที่ 0.15 ล้านลิตรต่อวัน ส่วนการใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์หรือว่า Jet A1 เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ที่ 16.08 ล้านลิตรต่อวัน นี้ก็เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยตั้งแต่หลังช่วงโควิดนะคะเพราะว่าเรื่องของการบินพาณิชย์การบินเพื่ออุตสาหกรรมการเดินทางท่องเที่ยวขนส่งโดยสารอะไรพวกนี้ก็เติบโตมาตลอดนะคะเพิ่มขึ้นไป 17.9% นะคะเพราะว่าก็อย่างที่บอกปัจจัยจากการฟื้นตัวในช่วงฤดูการท่องเที่ยวแล้วประกอบกับคือการสนับสนุนของรัฐบาลไงที่เขา มีการปรับมาตรการอนุญาตให้ชาวต่างชาติจาก 93 ประเทศเนี่ยเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะแต่ว่าอันนี้ก็คือสามารถพำนักในประเทศไทยได้ไม่เกิน 60 วันนะคะซึ่งมาตรการนี้มันไปช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติไงก็เลยเดินทางมาประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็ทำให้การใช้น้ำมันอากาศยานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนการใช้ LPG ก็อยู่ที่ 18.01 ล้านกิโลกรัมต่อวันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน 3.8% นะคะก็แบ่งเป็นภาคปิโตรเคมีเนาะก็ อยู่ที่ 8.03 ล้านกิโลกรัมต่อวันเนาะภาคปิโตรเคมีก็เพิ่มขึ้น 9.3% ภาคขนส่งก็อยู่ที่ 2.32 ล้านกิโลกรัมต่อวันก็เพิ่มขึ้น 2.8% นะคะ ซึ่งปริมาณการใช้ LPG เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเพราะว่าปิโตรเคมีเนี่ยมันฟื้นตัว นะในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมลดลงนะคะอยู่ที่ 1.96 ล้านกิโลกรัมต่อวันก็ลดลงมา 3.4% แล้วก็ภาคครัวเรือนก็ลดลงเหมือนกันภาคครัวเรือนเนี่ยเฉลี่ยใช้อยู่ที่ 5.71 ล้านกิโลกรัมต่อวันลดลงไป 0.4% นะคะก็ ซึ่ง LPG ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็เพราะว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขามีมติเห็นชอบตรึงราคาขายปลีก LPG ที่ระดับ 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมก็ช่วงตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 30 พฤษภาคม 30 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ อันนี้มาดูการใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า NGV นะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 2.91 ล้านกิโลกรัมต่อวันก็ลดลงไป 16.6% นะคะ ซึ่ง NGV เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเชื้อเพลิงอีกประเภทหนึ่งนะที่การใช้ในภาคขนส่งเนี่ยก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะแม้ว่าปตท.เนี่ยเขาจะ มีการช่วยเหลือราคา NGV เนี่ยในระยะ 2 ปีนี้โดยช่วงแรกเนี่ยตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายนนะคือปตท.เนี่ยเขาก็ลดราคา NGV ให้กับกลุ่มรถแท็กซี่แล้วก็รถโดยสารสาธารณะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ที่ถือบัตรสิทธิประโยชน์นะคะที่ 14 บาท.62 กิโลกรัมนะ14 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ กลุ่มใช้รถยนต์ทั่วไปนะคะราคาขายปลีกก็อยู่ไม่เกิน 19 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะนี่ก็เป็นระยะเวลา 6 เดือนเนาะตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ส่วนภาพรวมการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ย 5 เดือนเนี่ยอยู่ที่ 1,46,365 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะก็ลดลงจากช่วงเดียวกันปีก่อนเนี่ย 3% คิดเป็นมูลค่านำเข้าที่ 5,970 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ แบ่งเป็นการนำเข้าน้ำมันดิบก็จะเยอะหน่อยนะคะอยู่ที่ 986,155 บาร์เรลต่อวันลดลงไป 1.7% นะคะคิดเป็นมูลค่านำเข้าน้ำมันดิบก็ 95,166 ล้านบาทต่อเดือน แล้วอีกนิดนึงก็เป็นการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปนะอยู่ที่ 60,210 บาร์เรลต่อวันก็ลดลงไป 21% นะคะมูลค่าการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปก็อยู่ที่ 4,804 ล้านบาทต่อเดือน เรามีส่งออกด้วยนะเราส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปก็ส่งออกไปปริมาณ 155,148 บาร์เรลต่อวันเพิ่มขึ้น 1.3% คิดเป็นมูลค่าการส่งออกก็ 16,163 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ ก็ คือเห็นการใช้น้ำมันช่วง5เดือนลดลงก็ดีใจนะคะก็เหมือนกับว่า <laughs> คือส่วนหนึ่งดีใจอาจจะเกิดจากการประหยัดแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มองว่าเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีเนาะการใช้อะไรอย่างเงี้ยก็จะลดน้อยลงแต่ว่าภาคอุตสาหกรรมมันโตนะเพราะว่าภาคขนส่งมันโตนะเพราะว่าดีเซลไงดีเซลมันโตแต่เบนซินเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลอะไรเงี้ยมันก็จะลดลงนะคะงั้น ก็ดูว่าคือเศรษฐกิจอ่ะยังโตเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของประชาชนทั่วไปรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยอาจจะประหยัดมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของ เรื่องดีๆดีกว่าพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง Choice Yours 2024 บางจากเขาก็ชวนเยาวชนพัฒนาโมเดลธุรกิจโครงการทอดไม่ทิ้งสู่การบินที่ยั่งยืนนะคะโดยทางบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เยาวชนร่วมสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับชุมชนในธุรกิจพลังงานแห่งอนาคตผ่านโครงการ Choice Yours 2024 พัฒนาโมเดลธุรกิจสำหรับการรวบรวมน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วจากภาคครัวเรือนและก็ชุมชนเพื่อที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากผ่านโครงการทอดไม่ทิ้งส่งเสริมเพื่อส่งให้กับโรงกลั่นน้ำมันระดับโลกของบางจากนะนำมาผลิตเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานเพื่อความยั่งยืนหรือว่า SAF รายแรกของประเทศไทยนะคะ แล้วก็พร้อมโอกาสในการฝึกงานที่บางจากด้วย <laughs> ซึ่งบางจากเนี่ยต้องบอกว่าเป็นองค์กรที่เป็นสุดยอดนายจ้างดีเด่นแห่งประเทศไทยประจำปี 2567 นะบริษัทแรกและบริษัทเดียวในกลุ่มธุรกิจน้ำมันของไทยนะคะ น่าสนใจจริงๆซึ่งโครงการ Choice Yours 2024 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการส่งเสริมการพัฒนาเยาวชนให้แสดงความคิดสร้างสรรค์ความสามารถแล้วก็นำเสนอโครงการในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญต่อสิ่งแวดล้อมและก็ชุมชนของตนนะเป็นการสร้างสรรค์คนรุ่นใหม่เพื่อประเทศไทยยั่งยืน Regenerate the New Generation ตามแนวคิด ภายใต้แนวคิด Greennovate to Regenerate สมดุลธรรมชาติสร้างสรรพลังไม่สิ้นสุดนะคะ ซึ่งเยาวชนที่สนใจร่วมแลกเปลี่ยนโลกด้วยไอเดียสร้างสรรค์เนี่ยก็สามารถที่จะส่งคลิปวิดีโอนำเสนอแนวคิด แล้วก็แผนทดลองสั้นๆนะได้ที่ https://www.bmw.co.th/th/discover/choice choice-is-your นะแล้วก็ .html หรือว่าเอาง่ายๆ เมื่อกี้อาจจะยาวนะแบบหลายท่านจดไม่ทัน เอางี้แล้วกันไปติดตามข่าวสารได้ที่ Choice Yours Facebook Fanpage นะคะ ก็สะกดตรงตัวเลย CHOICEISYOURS นะคะ Choice Yours ลองเข้าไปกันดู ซึ่ง ดิฉันมีความรู้สึกว่า บางจากเนี่ยเขารุกในเรื่องของน้ำมัน SAF มากเลยนะคะ คือ ตอนนี้เวลาเราบินข้ามแดนเนี่ย ต่อไปก็อาจจะมีแบบว่าโครงการ เก็บภาษีคาร์บอนข้ามแดนใช่ไหมเพราะนั้นเวลาเครื่องบินผ่านแดนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำมันปกติ Jet A1 ทั่วไปตอนนี้ก็คือเราก็อาจจะโดนเก็บภาษีเยอะใช่ไหม โดยเฉพาะถ้าบินผ่านน่านฟ้ายุโรปหรืออเมริกาอะไรเงี้ย ทีนี้บางจากเขาก็มองว่าเขาก็มาทำตัว SAF จะผสมไอ้ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอากาศยานยั่งยืนเนี่ย เข้าไปในน้ำมัน ที่ เติมเครื่องบินอยู่ละนะก็คือจะผสมเข้าไปเนี่ยแรกๆเขาก็ตั้งเป้าว่าประมาณสัก 10% อะไรเงี้ยทีนี้ 10% เนี่ยถือว่ามันก็มีปริมาณที่เยอะมากนะบางจากเขาก็พยายามรณรงค์นะก็คือรณรงค์โครงการทอดไม่ทิ้งเนี่ยก็คือเอาน้ำมันที่ปรุงอาหารแล้วหรือที่เราชอบเรียกกันน้ำมันพืชน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย มา ไปเก็บมาแล้วก็เอาอันเนี้ยมาเข้ากระบวนการกันเพื่อมาทำเป็น SAF ใช่ไหมแล้วก็เอาไปเติมในเครื่องบินใช่ไหมทีนี้ ที่ผ่านมาก็คือ ประเทศไทยเนี่ยก็ยังแบบ ไม่ค่อยมีการ คือใช้น้ำมันทอดซ้ำเยอะอะตามบ้านเรือนอะแล้วเวลาบางทีทิ้งอะก็คือทิ้งลงท่อไปเลยนะมันก็ไปเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดอะไรเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยเอาสะดวกไว้ก่อนอะไรเงี้ยอะไรเนี้ยบางจากก็อยากได้น้ำมันตรงเนี้ยเอามาเป็นวัตถุดิบไงในการผลิต SAF เพราะนั้นน่ะเขาก็เลยรณรงค์หูไปจับมือกับหลายหน่วยงานมาก ซึ่ง ตอนแรกๆเนี่ยก็เข้าไปร้านอาหารก่อนเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยมันเป็นที่ที่แบบว่า มีน้ำมันแบบ ใช้ทอดแล้วแบบเยอะมากใช่ไหมปรุงอาหารอะไรเงี้ยก็จับมือร้านอาหารเยอะแยะมากเขาก็รณรงค์มาเรื่อยๆเลยนะอันเนี้ยก็ล่าสุดมาถึงเรื่องชุมชนละแล้วก็พัฒนาเยาวชนละเพื่อที่จะได้ไอ้ตัวน้ำมันเนี่ยทอดให้มาเข้าสู่กระบวนการผลิต SAF เนี่ยมากขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องของอุตสาหกรรมการบินด้วยนะคะเดี๋ยวก็รอดูจะต้องมีกิจกรรมออกมาอีกเยอะมากแน่ๆเกี่ยวกับไอ้ตัว Cooking Used Oil ตัวเนี้ย เนาะว่าเขาจะไปไหนต่อดิฉันก็ชอบนะว่าตอนนี้ดิฉันก็ใช้น้ำมันเสร็จละ ก็กรอกไว้แล้วก็ประกอบจนเต็มแกลลอนแล้วเนี่ยก็เอาไปขายนะที่สถานีบริการน้ำมันบางจากที่รับซื้อนะเขาก็จะมีอยู่สามารถก็เข้าไปดูได้นะคะเข้าไปดูในเว็บไซต์ไปดูอะไรบ้างว่าจุดที่เขารับซื้ออะไรเงี้ยมีที่ปั๊มไหนบ้างนะคะก็ที่อยู่ๆเราก็โอ้ได้เงินเนาะแล้วสุขภาพเราก็ดีด้วยไม่เอาน้ำมันมาใช้ซ้ำแล้วก็ดีกับสิ่งแวดล้อมด้วยไม่ทิ้งลงท่อไม่ทิ้งอะไรเงี้ยนะคะลองดูกันนะคะ อ่ะมาปิดท้ายกันอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะเพราะว่าบริษัทเชฟรอนออฟชอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานแล้วก็บริษัทร่วมทุนแปลงสำรวจหมายเลข B8/32 ในทะเลอ่าวไทยซึ่งประกอบด้วยบริษัทมิตซุยออยล์เอ็กซ์พลอเรชั่นจำกัดบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทพลังโสพลจำกัดและบริษัทคริสเอเนจีวงเล็บ Gulf Oil Thailand Limited นะคะก็ร่วมกันส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือดอาภากรเกียรติวงศ์โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพรมูลค่ากว่า 3.1 ล้านบาททีเดียวนะคะโดยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ส่งมอบเนี่ยก็จะมีเครื่องตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบไบเฟสิกนะคะพร้อมกับภาควัดคาร์บอนไดออกไซด์และออกซิเจนในเลือดแล้วก็เครื่องควบคุมการให้สารละลายทางหลอดเลือดดำรวมมูลค่าก็ 3,141,948 บาทนะคะซึ่งการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเสริมศักยภาพของโรงพยาบาลในการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจในจังหวัดชุมพรรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงก็คือจังหวัดระนองแล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ ซึ่งคุณพรสุรีกรนันทารองประธานกรรมการบริหารฝ่ายกิจการองค์กรของบริษัทเชฟรอนออฟชอร์ประเทศไทยเนี่ยก็บอกว่าเชฟรอนแล้วก็บริษัทผู้ร่วมทุนเนี่ยเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งเนาะว่าการสนับสนุนในครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมการดำเนินงานของศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือดอาภากรเกียรติวงศ์เนี่ยโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจชนิดหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่าอุดตันเฉียบพลันจากเดิมเนี่ยที่จะต้องส่ง จากเดิมเนี่ยในหลายครั้งเนี่ยเขาก็ต้องส่งต่อผู้ป่วยใช่ไหมไปยังโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยที่มีศักยภาพในการรักษาซึ่งอาจจะอยู่ห่างไกลไงซึ่งอุปกรณ์การแพทย์เหล่านี้จะ สามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยฉุกเฉินเกี่ยวกับโรคหัวใจได้นะแล้วก็ยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและการเข้าถึงบริการสาธารณสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ซึ่งการมอบอุปกรณ์การแพทย์ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการดำเนินงานตามข้อกำหนดผลประโยชน์พิเศษของสัมปทานปิโตรเลียมแปลงสำรวจหมายเลข B8/32 ในทะเลอ่าวไทยเรื่องทุนเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยได้รับการพิจารณาเห็นชอบจากกระทรวงพลังงานโดยกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะก็เป็นเรื่องดีๆนะคะเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยผู้ป่วยโรคหัวใจของประเทศไทยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วก็เริ่มมีแบบอายุเนี่ยถอยลงไปอายุน้อยๆมากขึ้นก็เริ่มเป็นแล้วนะคะอาจจะเนื่องด้วยอาหารเนื่องด้วยสภาพอากาศเนื่องด้วยอะไร หลายๆอย่างอะนะคะแล้วบางโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่มีอุปกรณ์การแพทย์แบบเนี้ยในโรงพยาบาลที่ห่างไกลอ่ะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบอัตราการเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นได้เยอะนะเพราะว่ากว่าจะส่งต่อกว่าจะอะไรแบบนี้มันถึงแพทย์ไม่ทันท่วงทีไงอันนี้พอมีอุปกรณ์แล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาพูดคุยกันในรายการวันนี้นะคะก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางแล้วก็ติดตามเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็น www.energytimeonline.com www.thainews-online.com Facebook Fanpage YouTube Channel นะ Instagram Twitter TikTok แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ปตท.จุดพลังเพื่อความสุขของคนไทย
เชฟรอนเราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า 60 ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงาน จากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกันเชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า